โอเค
สบายดีพี่น้องมามาตามกิน
อะไร
หาแต่แนวกิน โอ้ย
คือไฟไม่เหมาะ <laughs>
ผู้บ่ได้เปิดอีสร้างห้าว่าว
อันนี้เนาะสหัสเลยเห็นยัง
ตามลวก ตามเสียง
ตำทั่วทีบทั่วแดนเด้อเออตั้งซื้อให้ อันนี้เฮาสิเฮ็ดน้ำจิ้มลูกชิ้นดึงยื่นกินเนาะบ่ต้องยื่นกิน <laughs> นั่งกินนี่แหละตามรอยลิซ่าเฮาเด้อ นี่เฮาซื้อมาของเสาพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิลองเฮ็ดน้ำจิ้มมันก่อนเนาะนี่ก็น้ำมะขามแล้วก็ ข่อยสิใส่เป็นพริกเผานี่เอาแล้วก็สิทอดพริกแห้งมาใส่อีกทีนึงเนาะ อ่ะ
ไปเฮ็ดเครื่องปรุงแกงก่อนไปเฮ็ดกระตำก่อน
ฮะ
ไปเฮ็ดเครื่องตำก่อน
อันนี้น้ำยำใส่แล้วแหละ
นี่ค่ะ
โอ้ไปเฮ็ดไว้ อย่างแสบเลยแหละ <laughs>
เฮ้อก็ถือกินนานแห้งนะ
เป็นหยัง
ไอ้ยังก๋วยเตี๋ยวปงเป้งอันของคนจีนน่ะกินแห้งแห้งอันนี้
อีหยังกระเปงกระปัง
จ้าถือกินแล้วกูมาด้วย
มึงสิแตกแล้ว
กูโดนหมู่ว่านนี่คนบ่บ่ผ่านออยกูเลยกูเฮ็ดตามใหม่
ไปไปเฮ็ดกันเลยพี่น้อง เด้อพี่น้องแล้วเด้อนี่ตำลาว คนกับลาวลาวนี่แหละตำ เนี่ยเออ
มามาพี่น้อง
น้ำกัน มุมเก่ามุมเดิม เพิ่มเติมมีกูกับมึงนี่แหละ
เพิ่มเติม
<laughs> เฮากินนำกันบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ หาก็ก็หากินก็จะได้ก็ต้องใส่ช้อนกลาง
ก็ถึงพริกบ่
หืม
ก็ถือว่าพริก นี่ไม้น้อยน้องเบอร์ตามเลยนี่
อืม ลูกศิษย์แดง
เพชรอะไรเหรอ ตามรวมมิตรมีทั้งเฮ็ดมีทั้งลูกชิ้น ขาดแต่กุ้งกับหมึก มีตลาดอยู่ อืมมันเผ็ดแต่เสือกไปเป่า เพิ่เป็นคือข่อยอย่าบอกกินเผ็ดๆแล้วไปเป่า ลืมตัวว่ามันเผ็ดกับมันหอนคนละอัน เอาขวดน้อยๆมากูก็
น้อยๆเลย
มาขาวว่า ขวดพอดีจะแพงเอาปอกเอาแปกอืม
อืม
เต็มหน้าจอไหมทุกคน อะไร
จ้ะ
เอาสีหน้าสีตา
เอาเหรอผีห่า
อีหยังวะ
นี่ฮะยังไม่
เล่นมักลั่น
หืม
กินมักเล่น แซ่บอยู่ว่ามักเล่นอันนี้ มักเล่นนี้มันต้องกินกับน้ำมันหลาย เผ็ดอะไรพี่น้อง เยื่องพริกซ้ำกระซัดลงไป แห้งมาพริกนิดหน่อยนะกระลง
สามกษัตริย์
แดงดำเขียวแห้ง บ้าเกือบเหลือ มังน้อยๆเป็นน่ะ ทุกคนแห้งนิดหน่อยพริกขี้หนูพริกขี้หนูเนาะจำพอก็จะเอิญพริกขี้หนู
ผักเหรอ อันบ้านนั่นน่ะบ้านตรงขามก็จะปลูกนะจนใหญ่แล้ว <laughs> เลี้ยวไปเคี้ยวจนพูนแล้ว แต่สะออน
มาบ้านข่อยตายจนเบิดพี่น้องเอ้ย ข่อยจะขี้คร้านปลูกแล้วพักบ่บ่แม่นตั้งขี้คร้านขี้คร้าน ปลูกแล้วมันก็เปื่อยปลูกมันก็เปื่อย เจ้านายข้อยรดน้ำมื้อหนึ่งอยู่สี่ห้ารอบ
แป้งสัดๆอันเนี้ย
อือก็แป้ง
แต่ว่ามันหอม
ก็จะต้องมีสุใส่
มันคือเห็นแต่กี่มัน
อันยาวๆเอ้ยเอ้ย
เฮ็ดจั่งยาย
บ้านฝั่งตรงข้ามแล้วอยู่ผู้เดียวล่ะตึงต่างต่าง
เงินไปขอนมา
โยนมาขอมันใส่เสียวสองเสียวมา <laughs> แบกกลับคืนนะ
เออพี่น้อง จุ๊บข่อยบ่ได้หมายความว่าอันเฮ็ดเวียกน่ะมันลำบากเนาะหมายความว่าเอ่อที่ซุข่อยเฮ็ดอยู่ที่อ่าเลี้ยงคนนั้นเลี้ยงคนนี้มันลำบากมันเมื่อยมันท้อ มันเป็นหยังคือบ่เดินออกจากตรงนั้นบ่แม่นว่าเฮ็ดงานมันเมื่อยเนาะเฮ็ดงานอยู่ไสน่ะเมื่อยเบิดซุหม้อง
เข้าใจความหมายผิด
ถ้าบ่เมื่อยก็บ่ได้เงินเขาน่ะเนาะ เขาก็หามาเงินเขาบ่ได้ไปลักมาจ้างเราอะนะ
เขาเจ้าก็เพื่อสิได้เงินมาพี่น้องเอ้ยก็เห็นเจ้านายข้อยก็เห็นนั่งอยู่ซื่อนี่ก็นู่นนี่นั่นนั่นล่ะก็ได้
เขาใส่หัว
เออใส่หัวใส่สมองคิดนู่นคิดนี่นู่นนี่นั่น
ใส่หัวลายที่นี่ เป็นบ่คนจีนแต่ละคน
ให้มันสะอาด สมองยืด เฮานี่จงภูมิใจอยู่เฮายังว่าได้ใช้แต่แค่แรงเฮาบ่ได้ใช้สมองคือเขาเจ้าอือ
อืม
เว้าเรื่องแล้วก็ได้ คิดเห็นตัวเอง เวลาตัวเองเครียดใช้สมองหลายอือ ง่ายคือมีน้ำตาล
เออ
มีบนสายตา ขนาดข้อยเครียดหน่อยหนึ่งข้อยยังนอนบ่หลับเป็นคือเขาเจ้า เขาก็ตายแล้ว เป็นก็ง่ายเครียดตื่นมา
เกลียดแต่เรื่องนะบ่มีเรื่องหยังเงินอย่างเดียวคนจนหั้นน่ะ
แม่น
เกี่ยวกับเงินเบิดทั้งสิ้น
เขาเจ้ายังว่าเรื่องงานนู่นนี่นะ
เขาน่ะมีเงินนอนธนาคารเป็นร้อยล้าน แต่ ความเครียดเขาน่ะหนักกว่าเราอีก น่ะ สิ้นเดือนมาเขาสิเอาเงินไสไปหมุนธุรกิจเขา
อืม
อะ บ่แม่นเงินสิบบาทซาวบาทคือเราเดะบัด บ่แม่นหลักพันคือเราเดะ
ต้อง ใครใส่ค่าใช้จ่ายเขาอีกจ่ายให้ลูกน้องอีกนู่นนี่นั่นเขายังหลายกว่าเราเขาจึงภูมิใจล่ะเออแซ่บอืมถือซิวแซ่บตัว
หลักสิบล้านซาวล้าน อืม เว้าไปจ่มไปก็มารยาทก็เอาไว้ข้างหลังเด้อ
นี่ที่บ่ลำให้เบิ่งนะ
อืม
เกรงใจอยู่เรือนเขาเจ้าซื่อโอ้กินน้ำลำน้ำเห็นแต่เมาเท่านั้นแหละเนาะพี่น้อง
ไปอยู่บ้านหลายหลายคนก็เฒ่าไปน่ะ ยอมรับเลยว่าคนจีนน่ะเป็นเหมือนกันแทบทุกคน อะ คนไทยแท้แท้น่ะสิน้อยนักสิเป็นเด้อ สิบอกให้ คนไทยมีแต่แบบเดินบ่ได้แล้วก็ช่วยเหลือแบบว่าตัวเองได้ แต่ว่าเวลาย่างต้องเอาคนใช้ ต้องมีคนใช้ไปจูงแขนหรือว่าไปพาไปหาหมอนะ สำหรับคนที่ว่าเฒ่าไปแล้วบ่มีคนเบิ่งบ่มีลูกมีหลานนะ อ้าว คนจีนน่ะคะแนนว่าได้ล้มแล้วคือว่า
นะ
นะ คือสหายเราไปโรงบาลน่ะ เห็นผู้เฒ่าอะ เลาเว้าสู่ฟังน่ะ อื้อหือ ว่ะ
ข้อยกราบเด้อพี่น้อง
เราก็ไปเจอมุมนั้นแล้วตกใจแม่นบ่มึงแบบว่าเราบ่เคยเห็นน่ะ
อืม ไปโรงบาลเอามาไปโรงบาลเจอผู้เฒ่าน่ะมารักษาหลายๆแบบหลายๆโรคผู้หนึ่งก็เว้าบ่หยุดเป็นโรคน่ะพี่น้องโรคแบบเว้าบ่หยุดบ่หย่อนผู้เฒ่าน่ะเว้าเบิดมื้อเบิดคืนอืมจนเขาเจ้าวางยานอนหลับผู้หนึ่งก็ฆ่าขี้กระเทอเบิดมื้อเบิดคืนผู้หนึ่งก็ค้างโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเบิดมื้อเบิดคืนอืมที่ข้อยเห็นมาน่ะหลายคนหลายเป็นผู้หนึ่งก็ลิ้นน้ำลายปูแปะปูแปะโอ๊ยอาม่าเอ้ยอย่าจะเป็นคือเขาเจ้าเด้อข้อยจนย่อมือท่วมหัวได้อย่าเป็นเด้ออาม่าเอ้ยไปก็ไปแบบง่ายๆภาวนานะเจอหลายที่ผู้เฒ่าหลายแบบหลายโรคหลายเป็นซองเบิ่งห้องหนึ่งเป็นแนวหนึ่งห้องหนึ่งเป็นแนวหนึ่งภาวนาแล้วอย่าให้อาม่าเป็นคือเขาเจ้าไปก็ไปง่ายเนาะพี่น้องพี่โตนนะพี่โตนคนเผามันยังเนาะข้างอยู่โอ๊ยโอ๊ยเบิดมื้อเบิดคืน
มาแต่สารทิศเลยล่ะ ภาวนานะว่า ปานแม่ย่า ถ้าแม่ย่าบ้านเราก็บ่ค่อยเป็นเนาะโรคแบบนี้นะเฮ้ย โรบินสันแบบว่าชักงอแง
บ่
มีแต่เฒ่าไปบ่เป็นแล้วก็รอมื้อตายก็บ่ บ่เกินสามสี่เดือนก็ไปจั่งซี้นะ
บ้านเรานั่นเขาจะเอิ้นว่าเฒ่าเวียก
อืม
อืมเฒ่าเวียกพอปะเวียกแล้วก็นอกบาดเดียวผู้เฒ่าบ้านเรานอกลงเดือนบ่กี่เดือนก็ไปบ้านเราเพราะว่าเฮ็ดเวียกหนักเด้บ่ได้ใช้สมองอยู่แต่เฮ็ดเวียกหนักทุกข์กายแต่เขาเจ้าบ่ได้ทุกข์ใจนะมันก็เลยแบบถ้าปะเวียกแล้วก็ไปไวไปเลยโซ่บ่กี่เดือนก็ตาย
เอาเป็นคนจนนี่มันดีสุดเลยสำหรับแบบว่าเขาคิดว่าแม่นเขาขางตัวเองบ่แม่นอิหยังดอก จากเข้าเบิ่งมา
อืมมันน่าเสียสองเสียกินเบิดเซยถาดมันใหญ่ มันก็เหลือน้อยหนึ่งเนาะ เผ็ดลี
จะมายอมได้พอผิดนี่ได้ส่ง
มึงทอดทำไม เอาไว้กินมื้อน่ะ
จะขอโทษสมองถาม
จะบอกว่าน้ำจิ้มเธอแล้วแล้วนะ
เอาตามึง
ฮะ
ก็กูเฮ็ดแล้วแล้วก็ยา
ว้า แซ่บแซ่บ กินหลายๆคนน่ะแซ่บเด้อพี่น้องเด้อตำอยู่บ้านเฮาน่ะ ปรุงเข้ากันพึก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 จักมือล้างบ่ล้างยุ่มใหญ่ยุ่มใหญ่ยุ่มใส่จักไม้ใส่บวงอะ มึงขาบกูขาบแซ่บ ไปเฮ็ดตอนเขาบ่อยู่บ้านเนาะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อยากมีเงินหลายๆแล้วไปเฮ็ดเดี๋ยว
อืม
เด็กน้อยเด็กน้อยไปกินกัน
อืม จักมาจังซี่บวงกะกูป้ามึงสดกูป้ามึงสดกะแซ่บเซย
เอาผู้ใหญ่บางคนก็ขี้เกียจที่ได้บ่เอาใจ
อืมพี่เดี๋ยวก็สร้างอะในกลุ่มเฮาเนาะ มันสิ้นกันแล้ว อืม ในกลุ่มเฮาเนาะเอิ้นกันมาใส่แล้วก็ มึงปลากูขาบมึงปลากูขาบเจ้ามันไล่เพิ่นมันไล่เพิ่นแล้วก็มาตักในหม้อแกงเดียวกันแล้วมาตักในอันนี้เดียวกัน
อือ
อืม ว่าถึงขุมหมูข่อยเด้อ
คะแนนมาโลกหลายก็ยังว่าตายเลยนะมึง
อืม มึงปลากูสดมึงปลากูสดอืม มาช่วงโควิดนี่เขาเจ้าคือสิบ่เฮ็ดนั่นแล้วมันเฮือนเพื่อเฮือนมัน กินไว้กินมัน มึงย่านกูกูย่านมึงกูมื้อ ลูกห่า กูสั่งมึง
ตั้งอีหยังวะ ตั้งมวยขึ้นเด้ ตั้งมวยขึ้นขามันบอก โลกห้าโลกปอบ อิ่มพ่อ
สิกลับไปหาลูกหาผัวก็กลับบ่ได้อยู่โคโลเคเลอยู่ กินหอยก็เมื่อบ่ได้
ผัวกับผัวเถอะ
บอกกับพ่อแหละ
มาให้โนดเอา อืม
ลูกก็แล้วคุยกันคุมื้อแม่จะสิมาบ่แม่จะสิมาคุยคุมื้อว่าถามคุมื้อ
ถามกูขาบ
เออถามคุคาบคุยกันเหมือนสามเวลากับลูกก็ได้ คุยกันแล้วแม่จะสิมาบ่แม่
ว่าสิซื้อเฮ็ดนี่แหล้วมาเฮ็ดน้ำพริก นางงามเพิ่นเอามาลวกเลย
ประธานโจรนะพี่น้อง
โอ้ยวัน
เฮ็ดหยังนี่
อืมจ้า
แซ่บแซ่บ
จีนอนเลย
ปกติบ่นอนกับเบิดแล้วเจ๊เขาก็มากินอยู่แล้ว
เพิ่นน่ะ กินสะก็ดูข่อยเด้อพี่น้อง <laughs> ลูกน้องน่ะอิ่มไปแปดตลบแล้ว
เอาไปกินได้แล้ว
กลับมาก็ยังอยู่คือเก่าอยู่ ก็สิมากินแบบ
แล้วสิคอยคอ้ยกินนะซ่าคอยไปตามภาษาเรา
ซาๆ
ดูน้องเลยสวมเอาสวมมา
คือบ่ว่าคือบ่แม่นว่าเว้าคือลาวแบบว่าเว้าถึงเราเนี่ยแหละคือแบบบ่มีมารยาท
ห้ามสองคนเลยได้กินผากินเผาใจกันไหนกิน
มารยาทยังน้อยอยู่
ขนาดกินสองคนยังบุบบับบุบบับเลย อย่าเดี๋ยวท่านกินเขาจะว่า
ได้ว่า อยู่หม้องอื่นก็บ่ได้นะ อ่า เที่ยงเนาะเขาให้ไปหากินข้าวต้องกินให้แล้วก่อนบ่ายโมงกินข้าวแล้วต้องไปพักผ่อนก่อนเดะ อืม
ว่าเขาเคยกินข้าวแข่งเวลา เขาต่างให้สำนีสำนีให้กินให้แล้ว เขาก็เลยสิ้นกับการกินไม่ไหวกินเผาแล้วเผาไป แต่กินคือลาวก็เหี่ยวแล้วบ่ได้พักผ่อน
อืม
กินข้าวแล้วเขางานเลยโอ้โหไปเยอะอยู่ว่าให้งานแล้วแบบ อยู่ร้านอาหารเนี่ยค่ะ ลูกค้าเขาได้หลายก็บ่ได้กิน แล่น้ำลูกค้าว่านั่นเจ้านาย ว่าเอาใส่ลูกน้องเซย ไม่กินข้าวขามไปกินอีกคาบนึง มันเมื่อยเลยเวลากินอะไม่อยากเลยเมื่อย มันเป็นขนาดแบบอาหาร กินให้หมด
โอ๊ย อิ่มแหละ
เดือนนึงเดือนนึงพี่น้องเจ้านาย มากินซอยข่อยเนี่ย เดือนหน่อยเดียวนึง
ไม่ใส่ก็ใส่แท้ๆบ่ชิมก็ได้
ชิ้นกำหนึ่ง กำยักเนี่ยกรอบมาเลย
กินอิ่มแล้วก็เฮ็ดไปดูทีบแล้วบัดนี้
มันก็กลายเป็นขยะสังคม ต้องยกให้มันกิน
ขยะ ขยะสังคมเนี่ยขยะส่วนรวมนี่แหละ กับเพิ่นบอกว่าประเทศไทยน่ะ คนหนึ่งน่ะสร้างขยะได้บักหลายๆแต่ละมื้อ ก็ถิ้ม จนบ่มีหม้องเก็บขยะเลย ให้ทายว่าแม่นหยังนี่
เส้น เส้นดูดผงที่บ้ากู
ฮะ
อ่า
ให้มึงทาย กูสะสมเงินไว้นี่ เอาถ่าย เก็บได้หลายเด้อ นี่ในหมักแตงไม้ในเมลอนเอาไว้ไว้ปลูกอยู่บ้านเฮา ขาดได้เดี๋ยวเราสิได้บ่ปลูก
เริ่มแล้วใกล้ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว หาซื้อที่ก่อน
อืม
หาซื้อที่ไว้บัดนี้เมื่อกะเออ บุกเบิกไป คอยขุดคอยสร้างไป ซ้ำๆเฒ่าตาย คนเฮาก็รอแต่มื้อตายนี่แหละ ตายไปแล้วก็มาเกิดอีกเด้อพี่น้อง <laughs> สาธุเราบ่อยากเกิดแล้วเนาะ
เมื่อยพี่น้องบ่อยากเกิด
<laughs> อยากไปพานิทานก็ต้อง ไป ไปไสล่ะวะสู
ไปบวชชีไปนะนักนะ ถือสอถือศีลบ่ได้ดอก
นับถือ ป่าบ่มีบ่
บ่ได้บ่ได้ มั่นใจในตัวเองเลยว่าบ่ได้ เรื่องอื่นบ่มั่นใจเรื่องนี้ว่าบ่ได้
มันก็มีทุนเดิมอยู่แต่ว่ามันก็ กลางๆเนาะ สิว่าบ้ามันก็บ่บ้านะ
เกิดมาเป็นเพียงมันก็ทุกข์เกิดมาเป็นหยังมันก็ลำบากคือกันบ่อยากเกิด
เราก็เกิด เราเองเราก็เกิดมาหลายสัตว์แหละนะ กว่าสิได้มาเกิดเป็นคนก็ผ่านมาหลายสัตว์แล้วข้อยว่า
เกิดเป็นหยังก็เมื่อยคือกันเปิดเป็นหยังก็ทุกข์คือกัน
ไปฟังไปฟังเพิ่นเว้าหั้นนะ เพิ่นก็สั่งสอนเราให้เป็นคนดีแหละสัตว์
ก่อนสิตายนะ ให้ทุกเจ้าระลึกว่าสาธุบ่ให้ผู้ข้าเกิดมาเป็นหยังเด้อจบ
<laughs> ศาสนาใดก็สอนให้คนเป็นคนดีเบิดแหละ แต่แต่เนาะมึง
อืม ระลึกไว้โลดถ้าทุกเจ้าบ่อยากทุกข์บ่อยากลำบาก เกิดชาติหน้าฉันใดอย่าให้ผู้ข้าเกิดก็ได้เกิดมาเทื่อ
เคยตายแล้วบ่ <laughs> ระลึกชาติ
อืม อ้าวบอกว่า ก่อนก่อนสิตายให้ทุกคนระลึกไว้ก่อนตายแบบว่า อย่าให้ผู้ข้าได้เกิดมาเป็นพี่สังสักอย่างเด้อเออ พอแล้วบ่อยากเกิดอีกแล้ว อืม ระลึกเอา
อืม พระอาจารย์บอกอะเนาะ
มันเมื่อยเออ อันนี้ได้เมื่อคืออย่างไรเป็นคนบ่จักแนวหนึ่งแนวหนึ่งมันแนวหนึ่งกับแนวหนึ่งเข้ามาในชีวิตเฮาน่ะ มีหายมีดีผู้คนถมเทกันไป เรื่องที่ดีที่เข้ามาในชีวิตเด้อในหนึ่งในสิบน่ะ บ่ฮอดห้าเปอร์เซ็นต์ซ้ำเรื่องดีนะให้อยู่สามเปอร์เซ็นต์
สามเปอร์เซ็นต์ก็แนมันฮอดกว่ามึง
อืม เพราะมีแต่เรื่องหลายเรื่องแบบจักมันเพียงบ่ลุงตุงติงนู่นนี่นั่น
ที่จริงบ่แม่นเรื่องเราหั้นนะ หรือว่าเราเผือกบ่
อืมเผือกก็เผือก
บ่แม่นเรื่องเราเดะ เรื่องของคนในเรือนก็ต้องเป็นเรื่องของเรา แม่นแล้วว่ามึง หรือว่าเรารับแบกภาระเอง เรา เราก็เลยรับมาตั้งแต่ใดใดแล้วไง มันก็เลย เราเป็นคนปลูกมันน่ะนะ
อืม
มันก็ใหญ่มากับเรา
ที่เจ้าเจ้านายเขาบอกว่าจั่งซี้ เกิดชาติหน้าอันนายก็อ่อนก็บอกว่าจั่งซี้ขอเกิดมาเป็นภาระคนอื่นเด้อแล้วว่าอย่าสู่เกิดมาเป็นอันให้เขาว่าเป็นภาระเฮาเด้อเจ้านายผู้ชายข้อยบอก
บ่บ่ สร้างคิดนะพ่อ
เราเห็นแต่แต่ละคนมาเป็นภาระให้เฮาเนาะ เฮาจมแล้วเราก็เลยเว้าแบบนี้ออกมาซะ ทุกเธอสองคนก็ระลึกว่าเกิดชาติหน้าฉันใดขอให้มาเป็นภาระทุกคนแล้ววะ <laughs> คักเด้เจ้านายข้อย
อย่าสอบไม่ได้เปิดก็ได้
อืม
อ่ะไปจ้ะ สาวนาทีเลยสู้
อืมกินหึงแท้ๆ
เอาจังเลย มีกูก็มึงอยู่แล้วทางมึง เออพี่น้องไปกันเด้อพี่น้องเด้อมันมันหลายนาทีอะเนาะครับสบายดี